เข้ามาในร้านแล้วนะครับ ก็ ร้านรวงเขาก็จัดได้สวยดีครับ ส่วนรสชาติจะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อาจารย์จรัญมาถึงก็สั่งเบียร์ก่อนนะ เพราะท่าน <laughs> อันนี้ก็อาจารย์รู้ใช่ไหมครับนี่อันนี้เป็นเบียร์ของอเมริกันเลยนะ
อ้าวมันไม่ใช่เบียร์แอฟริกาเม็กซิกัน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เอาเมื่อกี้ผมขอ
อเมริกัน
ตายแล้วโอ้ไม่เป็นไร
ไม่มีอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะสั่งให้ใหม่ขวดที่สองเอามาแล้ว
สั่งขวดมา
มาถึงเขาจัดโต๊ะนี้ให้นะครับ
แป้งสถานที่ไปถึงปุ๊บสั่งเบียร์ปั๊บ
You have Mexican beer?
นี่ไง
Because he thought he want a Mexican beer.
But this is not Mexican beer.
นี่ไง
But you get that one.
Don't worry ไม่เป็นไรไม่ Don't worry don't worry don't worry
This one is not Mexican beer.
No, this that Tecate is Mexican, Corona.
Because she never drink
Okay.
she never drink. <laughs>
This one is Mexican.
อาจารย์จรัญก็อยากจะมาลองกินเม็กซิกันเบียร์เพราะเรามาร้านอาหารเม็กซิกัน
Mm-hmm. Can we get another beer for Mexican beer?
นะครับ
You want the Dos Equis or Modelo?
จะเอาอะไรอะพี่
โอเคโอเค
โอเคนะ จะเอาสั่งอะไร
Don't worry don't worry ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่สั่งใหม่แล้วเหรอ
ไม่สั่งแล้ว
พอละ
After the second one <laughs>
Okay.
ครับผม